เอาครัวซองหนึ่งค่ะ
เอาครัวซองอันหนึ่งครับ
เอ่อ ตอนนี้ครัวซองเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ หมดแล้วครับ
ขอโทษนะคะ คือ ฉันขอครัวซองชิ้นนี้ได้ไหมคะ คือว่า ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอะค่ะ เขาชื่อมะเหมี่ยว เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วอะ แล้วเขาชอบกินครัวซองร้านนี้ที่สุดในโลกเลยอะ ฉันอยากให้เขากินเป็นมื้อสุดท้ายอะค่ะ
ได้ครับได้อ่ะ
เมยนี่แกพูดอะไรของแกเนี่ยแกแช่งฉันเหรอ
คนนี้แหละค่ะที่เป็น เห็นไหม ทำไมมาไม่ดูจังหวะเลยเนี่ย นี่ ฉันอยากได้คอนแทคของผู้ชายคนเมื่อกี้อะ ภายในวันนี้นะ แกต้องหามาให้ฉันเพื่อเป็นการไถ่โทษเข้าใจไหม
ไถ่โทษอะไรเนี่ยฉันทำอะไรผิด
เพื่อนจะได้พูดอยู่แล้วว่า
อะไรของมันวะ ฉันไปตามสืบมาให้แกแล้วจ้าแต่แกรู้ไหมว่าไม่มีใครรู้จักผู้ชายคนนั้นเลยไม่รู้เลยว่าเขา ทำงานอยู่แผนกไหนอะ
แกแน่ใจนะว่าหามาทั่วแล้วว่า
ฉันแน่ใจที่สุดเลยจ้าฉันถามทุกคนที่ฉันพบเจอนะมดตัวเล็กๆน้องหมาแม่บ้านยามรปภแม้แต่ข้อมูลฝ่ายบุคคลอะก็ไม่มีเลยจ้า
ฉันว่านะสายข่าวขี้เผือกเรื่องชาวบ้านอย่างแกเนี่ยฝีมือตกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เป็นใครเนี่ย
ทำไงดีวะ
ครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหม
เฮ้ย
อยากทดลองมาเป็นคู่กันบอกรักกันไม่สมหวังไม่แค่เธอและฉันแค่คิดก็
ใช่ไหม
สวยยัง
ทำให้ฉันนั้นชื่นใจ
สวยทุกวันจ้ะ
โอนอหนูเก่งเก่งแต่คิดเก่งแต่ฝันไปเองคงจะดีคงจะดีจะมีเธออยู่เดี๋ยวจะฉันเป็นคุณย่าเธอเป็นคุณปู่
สวัสดีค่ะ
มันสลายถ้าได้รักฉันจะรักเธอ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเมยนะคะทำงานอยู่แผนกประชาสัมพันธ์ค่ะแล้วแต่คุณชื่ออะไรเหรอคะทำงานอยู่แผนกอะไรอะ
สุดแล้วก็สุดแล้วใจ แค่ได้มันโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน
แก ฉันว่าฉันรู้แล้วแหละ
รู้อะไร
รู้ว่าเขาไม่ได้ชอบแกไง
เราจะพูดทำไมเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เล่นตัวแบบนี้แหละที่ชอบ
จ้า
เอ่อเอาเค้กหวานน้อยที่หนึ่งครับ สแกนจ่ายนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่มันอะไรกันครับ
ก็ จ่ายเงินให้ไงคะแต่ถ้าคุณอยากจะคืนเงินให้ฉันเนี่ย
นี่ค่ะ คิว อาร์ code ของเพื่อนฉัน ชื่อเมย สแกนได้เลยค่ะ
ฉันไม่คิดดอกเบี้ยนะคะแต่ฉันคิดเกินเลย
แอดแล้วนะครับ
ค่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแน็กเฮ้ย เหมาะกับชื่อแกนะแน็กเมยเพราะเราเกิดมาคู่กัน
จริง
อ้า
ภาพเธอเดินเข้ามาสบตาทำฉันให้ไว้วัน ยิ้มเธอที่ยิ้มให้แก่กันมันสั่นไป ทั้งใจ ภาพเธอข้างข้างๆเดินจับมือพาข้ามทางมาลายแกล้งเดินหกล้มให้เธออุ้มไว้แกล้งทำซ้ำอ้อยสุดแล้วก็สุดแล้วใจ แค่ได้มโนไป ว่าเธอนั้นรักกัน เป็นไปได้ไหมอยากได้หัวใจเธอมาครอบครองใจดวงนี้ฉันนั้นขอจองติดป้ายเอาไว้ให้รู้ว่าเธอเป็นของใครได้ไหมอยากทดลองมาเป็นคู่กันบอกรักกันไม่สำวันนี่คือเธอและฉันแค่คิดก็ทำให้ฉันนั้นชื่นใจ
นี่ถามจริงเหอะอะไรทำให้แกคลั่งรักได้ขนาดนี้เนี่ยเขาไม่ดีอะไรหรอ แต่เท่าที่ฉันคิดคิดดูนะฉันว่าเขาไม่แมนอะแค่ครัวซองอันเดียวอะเขายังเสียสละให้แกไม่ได้เลย
ฉันว่านะเขาต้องไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ๆอะ แกคิดไปเอง
แกนั่นแหละ คิดไปเองแกลองคิดคิดดูนะใช้สมองของแกคิดดู เขาเป็นใครนิสัยยังไงลูกเต้าเหล่าใครเรายังไม่รู้จักเลยคิดดีๆค่ะ
แต่เมื่อกี้แกคิดเยอะมากเลยนะ หรือว่า เขาจะเป็นลูกค้า เห็นเขาใส่ชุดแข่งแบบนั้น แต่ก็ไม่เป็นไร เขาลึกลับหน้าค้นหาแบบเนี้ย มันก็น่าสนใจดีไม่ใช่หรอ
ความรักมันบังตาเนาะ หามั่งกว่าผู้ชายอ่ะ มีเป็นร้อยเป็นพัน
ไปหาในยิมนั่นจ้ะ
อุ๊ย เออเนาะพ่อกล้ามโต
อืม สวย
ทำอะไรของคุณเนี่ย
งั้นเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
ฉันเดินเท่าไรจากตรงนี้กว่าจะไปถึงดวงดาวคำนวณดีเลยกี่กิโลกี่ปีแสงก็รู้เลยความสูงภูเขายาวทะเลจะไกลๆก็ไม่ยากถามมาดีเล
เรื่องตรงนี้
หากว่าเธอนั้นต้องการคำตอบ แต่สิ่งที่ฉันไม่เคยรู้และฉันไม่สามารถคำนวณว่าฉันต้องใช้ฟิสิกส์สูตรอะไร
เมื่อกี้ฉันขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ อืม เช็ด
ไม่เป็นไรอะ
พี่แน็ก อุ๊ย หน้าเป็นไรเนี่ยเปื้อนหมดแล้ว เช็ดเช็ดเช็ดเดี๋ยวหนูเช็ดให้
ไม่เป็นไรหรอก
ก็ดูสิเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ปีตำนานของเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆข้างสิเบื่อใจไปหามุงเจ นี่ก็ปากในข้างเดียว
โอ๊ย เมยนี่แกโอเคปะเนี่ย
เหมาะสมกันดีเนาะ
อืม
อยู่ซื่อๆกันสิเปลี่ยวใจไปหามึง
ขนาดมันเศร้าเสียใจขนาดนั้นโอ้ โอ้ย เมื่อไหร่ประธานคนใหม่จะมาสักทีเนี่ยรอจนรากจะงอกอยู่ละ
งั้น เดี๋ยวฉันเซตหน้าจอเตรียม present ต้อนรับแล้วกันนะ
อืม
เฮ้ย เมยเฮ้ยนี่แกมีแฟนแล้วเหรอ
นี่ เขาทำให้แกเสียใจขนาดนั้นอะ แกยังไม่ตัดใจจากเขาอีกเหรอจะคลั่งรักไปถึงไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็จะลบแล้ว เมื่อเขา ไม่ได้รักฉันน่ะ
เฮ้ยนี่ฉันตกข่าวอะไรไปปะเนี่ย
ตกข่าวเปล่า
อืม รอให้ตบอยู่เนี่ย
สวัสดีครับทุกคน ผมแน็กสรศักดิ์ครับ เป็นประธานคนใหม่ของบริษัทนี้
เมย ทำไมท่านประธานคนนี้หน้าเหมือนแฟนแกเลยวะ
ไม่ใช่
อืมอย่าบอกนะว่าตอนเข้ามาวันแรกเนี่ยแกก็เคลมเขาเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกครับ ผมไม่ได้เป็นแฟนคุณเมยหรอกครับ แต่ในอนาคตไม่แน่ เพราะว่าผมเนี่ย กำลังจะตามจีบเขาครับ
Oh my god โอ้
แล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ล่ะคะ
คนนั้นคือน้องสาวแท้ๆของผมเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักเหมือนผมไหม
ก็คือใจฉันเอง ไม่รู้มันรักเธอเท่าไหร จะตอบเท่าฟ้าก็กลัวว่าจะน้อยไป
เฮ้ย อยู่ดีๆคนก็หล่นทับอ่ะอิจฉา
เรื่องของหัวใจ
โอ้โหพีคในพีค
นะ คำนวณอะไรอะไรไม่ได้เลยหากจะถามว่าหัวใจ
เหมือนละครคุณธรรมอ่ะ
ของฉันนั้นมันคิดถึงเธอเท่าไหร ไม่รู้ว่าจักรวาลจะพอไหม ไม่มีเครื่องมือวัดได้ ให้เช็คว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหน คงทำไม่ได้จริงๆ
ActionProject.